เออ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรส่งอยากคิด
อ๋อ
โอ้ยเสียดายผมแค่อ่อนพอดีเลยนะ สวัสดีครับ เพื่อนๆแถวเมืองอุดรวันนี้ผมมาเยี่ยมเพื่อนยุทธเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ไม่เจอกันนานหายหน้าหายตา อยู่ๆก็ผมเปิดร้านอาหาร
หายไปร่วมยี่สิบปีบอกเพื่อนๆด้วยอ่า
ใช่ใช่ หายไปร่วมยี่สิบปีไปเป็นเซียนพระ ไปไปตกแต่งภายในว่าทำอะไรอย่าง
อ่า
เออ อ่ามาเปิดอาหารร้านอาหารเนี่ยรักบ้านเกิดเนาะ
รักเก่าบ้านเกิด
รักเก่าบ้านเกิด
อยู่บริเวณ
เอาทำไมถึงเป็นรักเก่าบ้านเกิดนู่นนู่นนู่นเอาพูดเลย
เพราะความรักที่สวยความรักเป็นเรื่องราวที่สวยงามมาก
รักใครล่ะรักผู้สาว
นะ รักแม่บ้านนี่แหละรักภรรยาเนี่ย
โอ้ภรรยาอ๋อภรรยาคนที่เท่าไหร่ล่ะ
อ่าภรรยา คนแรกแล้วคนเดียวนี่แหละอาจารย์ตู
แล้วมึงตายปะ ข้าสาบานปะ บอก
อาจารย์ตูนี่หาเรื่องให้ผมนะอาจารย์ตูเป็นคนที่น่ารักมากแต่เวลาอาจารย์ตูปากหมาไม่น่ารักเลย
ถ้าผมชอบอำเพื่อนครับ
คือคือเพื่อนกันมันไม่หนีกันหรอก
ครับก็เลยมา
เออ
วันนี้มีโอกาสว่างๆมากินข้าวมาขอข้าวเพื่อนกินร้านสวยงามมากนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจัดเลี้ยง จัดเลี้ยงจัดอะไรต่างๆนานามีมุมหลายมุมนี่นี่คือมุมที่เป็นเล่นเล่น
จุจุได้ถึงหกสิบท่านอย่างต่ำ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือมุมเป็นมุมเล่นดนตรี
อ่า เอาเดินตามข้อพ่อตู่เลย
นะ ไหนดูสิดูสิ
อ่าฮะ
โอ้เดี๋ยวมุมเล่นดนตรีเอายุดยุดมาหน่อยอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ตั้งเครื่องวันนี้ไม่ได้ตั้งเครื่อง
เออเดินในมุมนั้นลูก
มุมนี้จะอยู่ตรงนี้แหละนักดนตรีจะอยู่ตรงนี้
เออ อ่า
อันนี้คือตู้เก็บกีตาร์ตู้เก็บกีตาร์
อ่า
ตรงนี้จะเป็นพวกโน้ตพวกอะไรก็ตรงนี้แหละ
อืม
อ่า เนี่ยคือเป็นตู้เก็บกีตาร์สองตัว
ดู ดูการตกแต่งร้านแนวเพลงน่าจะเป็นแบบแนวไหนครับ
มีทั้งเพื่อชีวิตแล้วก็แนวเพลงพวกซองเมือง
อืม
อ่าแล้วก็เพลงเพลง วัยรุ่นนั้นนิดหน่อย
อาจจะเช่นเพลงอบาดีบีอโบเดเบ้ได้
เบ้ อ่ะ อย่างนี้ได้นี่มาได้มาได้เออเอาเดี๋ยวให้อาจารย์ตู่แนะนำสถานที่อ่าอ่าอ่า
ครับ ครับ มามามากับผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้ครับผมผมเพิ่งมาครั้งแรก
อ่า อ่านี่มามามาดูมุมนี้มุมเจ้านางนี่อาจารย์ตู่มานี่ก่อน
มาผมเจ้านาง
นี่มุมเจ้านาง
มาตาม ผู้ปัก
อันนี้เป็นมุมเจ้านาง
ขนาดไหน โอ้
เอาเอานั่งคู่กัน
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเขาเรียกขันทีใช่ไหม
อ่าขันจัตวา
ขันโต
ขันโตกอันนี้เป็นขันโตก
ก็เป็นไม้แท้ๆนั่น
อันนี้เป็นไม้สักครับนะชุดนี้เป็นไม้สัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้หวายสารเนาะ
ไม่ไม่ใช่เลยครับ
ปกติจะเป็นไม้หวายสาร
อันนี้เป็นไม้สักทั้งแท่งเลย นะครับ
หมอสลับ
สำหรับนั่งเอกเนก
มามาสองคนกับแฟน
อ่า สองคนหรือว่าเป็นมุมพักผ่อนสูบบุหรี่ได้
แค่มา ครับถ้ามาถ้าผู้ชายสองคนเขาจะว่าพวกเราเป็น
อ่า เขาว่าเป็น
Brokeback Mountain
อ่า
เขาว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
อันนี้ถือว่าถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่ง
พวกอะไรมึง อืมมุมเจ้านาง
อ่าเป็นมุม มุม private อ่าเขาเรียกว่ามุม private สบายๆ
โอ้นี่ต้นมะขาม
ครับ
โอ้สนุกกินแม่กินนู่นนี่เนี่ย
อ่า อ่ามุมนี้ครับนี่
ขอบคุณครับอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นใครเนี่ย
อันนี้อ่าแฟนน้องเขา
โอ้พนักงานพนักงานพนักงานที่นี่
อ่า อาจารย์ลองด้วยอาจารย์ตู่เอาวัตถุไม่จ่ายเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ามาเดินมาเลยครับเดินมา
อ่ะมุมนี้มุมอะไรครับเนี่ย
เป็นมุมก็แบบนั่งชิวๆอ่า
อันนี้มันหลายมุมอ่ะมันหลาย section เนี่ย
อาจจะเป็นกลุ่มเป็นคณะนะระดับสิบคนยี่สิบคนนั่งตรงนี้ได้เลย
อืม
ต่อโต๊ะอ่า ตรงนี้อยู่ด้านหน้าเวที
เบอร์โทรหน่อยเพื่อน
เบอร์โทรศูนย์เก้าหก
เนี่ยเนี่ยพอมึงบอกเบอร์โทรน่ะ
หกสามเก้าเก้าห้าเก้าหนึ่ง
เอาใหม่สิมันเสียงน่ะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหกสามเก้าเก้าห้าเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่าสำรองที่นั่งได้เลย
แล้วก่อนที่บ้านเกิดจะเลี้ยงแบบมุมสบายๆเลยนะฮะ
อ่า อ่าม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 ุมไหน
ขออนุญาตนะครับผมพี่กันก็หมาอยู่นี่
มา
มุมดูห้องน้ำดูห้องน้ำ
เอาดูห้องน้ำไปก่อน
ไม่จะคุยเปิดไฟด้วย
อ่า
นี่เฉพาะมุมนี้ดูซิ คุณไปลักขโมยขโมยมาจากไหนเนี่ย
อ๋อของเดิมเขาที่นี่ฮะตอนมาเซ็ง
ของเรือไม่ได้ขโมยเนาะ
ไม่ได้ขโมย
อันนี้นี่ปลาหางนกยูงหรือปลาอะไรครับเนี่ย
มีแต่ปลาหม้อแห้งนะ
โอ้ย
<laughs> อันนี้เอามาจากเชียงใหม่ ที่นี่ของเชียงใหม่
ครับผมมาสามคันรถ
ห้าคันรถสิบล้อคุณ
ครับเนี่ยสวยมาใกล้ๆซูมดูลูกอยู่ใกล้ๆมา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 นี่ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยห้องน้ำผู้หญิงโชว์กันตั้งแต่ห้องน้ำเลย
เอาเดี๋ยวพาอาจารย์ตู่ แนะนำสถานที่ห้องน้ำห้องน้ำผู้หญิง เออ
สะอาดสะอ้านนะครับ นี่สะอาดสะอาดห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำหญิงนะครับ ให้สาวๆไว้ ส่องกระจกแต่ผมเนี่ย ถ่ายรูปนี่เลยลูกให้แขกแขกดู นี่ สะอาดสะอ้านนะครับดูดี แต่งแบบทางล้านนาผสมเอ่อ
อาจารย์ตูบอกเขาหน่อยเพิ่งเปิดเปิดได้ก่อนก่อนปีใหม่เพิ่งเปิด
อีสาน เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดประมาณสองสามเดือนไหม
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณจะเดือนหนึ่งแล้วแหละเปิดครบเดือน
โอ้ยไม่ถึงเดือนอีก
ครับเพิ่งครบเดือนนี่แหละอ่า
โอ้ย พอดีผมก็เพิ่งหายจากอุบัติเหตุเลยมาเยี่ยมเพื่อนนะครับก็เลย
เอาพาขึ้นไปตรงโน้นเอาได้เอา
ตรงนี้ก็โอเค ตอนนี้เขาเหมาะสำหรับนั่งสองคน
อ่า
นี่น่ารักน่ารัก
ผู้หนุ่มสาว
ผู้หนุ่มสาว
อ่า ส่วนอ่า step บนก็อาจจะเป็นเหมาสถานที่นั่งเคาน์เตอร์เอกเขนกเป็นโต๊ะเต่าได้
โอ้นี่เป็นอันนี้เป็นเคาน์เตอร์เนาะ
อ่า
โอ้นี่ดูสิห้องเครื่องตกแต่ง สวยงามนะครับดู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  อันนี้เขาเรียกยังเนี่ย
เขาเรียกงานงานเดินเดินอ่าเดินเดินเส้นสีอะฮะเขาเรียก
เนี่ยผมไม่เคยผมไม่เคยรู้จักผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เขาเรียกงานเดินเส้นสีฮะอันนี้
เป็นไม้เนี่ย
ครับ
โอ้รายละเอียดเยี่ยมเลย สวยครับ
อ่าถอยมาอันนี้ถอย
ของคุณยุทธสวยมากเลยสวย
ถอยลง
เฉพาะค่าตกแต่งก็โอ้
เอาสาดลงไปที่บ้านคราวนี้เออสาดไปตรงเวที
ถ่ายถ่ายดูแล้วผมถ่ายแล้ว
อ่า อ่าพาพาอาจารย์ตู่ขึ้นข้างบนเลย
มาตามมาตามมาตามมา
อ่าอ่าอ่าพาพาไปเลย
นี่พาไปหน้าร้าน คุณยุทธก็มาด้วยสิจะได้บอกผมว่ามุมไหนเป็นมุมไหน
เออมามามา อันนี้เป็น step นั่ง กับพื้นชาร์จไฟจะเอนจะนอนจะนั่งได้หมดตรงนี้
โอ้นี่ฟรีสไตล์ใช่ไหม
อ่าถ้าเอาเบาะลงก็จะ
นั่งกับพื้นก็ได้ อืม
นั่งเอนได้เอกเขนกได้ อ่ามุมนี้
มีหลายมุมนะครับมีหลาย section
อ่า คราวนี้ก็
สวยหนุ่มโต๊ะคนน่ะ
ส่วน ส่วนนี้จะเป็นโซนในร้านละ
งาม เอาเข้าไปโซนในร้านนะครับ
อ่าโซนในร้านเนี่ยก็เหมาะสำหรับอาหารเช้าเที่ยงกลางวันนี่ได้หมดเลย
โอ้
อ่าอาจารย์ตู่เข้าไป
นี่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 ลูกซูมดูสินี่ พูดนะ เรามันใกล้ๆด้วยนี่ สวยสวย
อ๋อได้แล้ว อ๋อเดี๋ยวพาพาไปดูแล้ว
มุมอาหารเช้านะครับตรงนี้มุมอาหารเช้าตกแต่งรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอ เก้าของเรานะครับ
อ่า
พระราชินี พ่อกับแม่ของแผ่นดินนะครับ ดูสิ
เอาเดินตามเข้าไปเลยเดินตามเข้าไปเลย
เขาเปียกเส้นหกสิบบาทเขาร้านคุณขายเขาเปียกเส้นเหรอ
ขายครับอาหารเช้าไงครับ
โอ้มันจะไม่เสีย picture เหรอ
ไม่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 อาหารเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่คนเร่งรีบเราจะแบ่งตลาดโซนนี้นั่นหมายความว่าเช้ามาคุณมีข้าวเปียกแกงเส้นข้าวต้มโบราณอ่าไข่กระทะขนมปังพวกนี้ช่วงเช้า
อืม อ๋อเปียกเส้นเขาเปียกเส้น อืม เอ้า อ๋อพอกระเทินทำไมคุณไม่ขายข้าวจี่ทาไข่ด้วยล่ะ
ก็คาดว่าอยู่หามือยากอยู่ตอนนี้ <laughs> อ่าถ่ายเข้าผนังด้านนี้อ่า
อ๋อนี่เมนูเมนูเมนูต้องโชว์เมนูด้วยว่ามีอะไรเนี่ยอาหารเช้าอาหารเย็นนี่นี่
เที่ยงเย็นจะเป็นพวกนี้ชุดทอดอ่อมเล้งลูกชิ้นทอดกับแก้มอะไรพวกนี้เป็นอาหารง่ายๆสบายๆครับ
ครับ คือเรา เราเราจะปิดประมาณสองทุ่มนะครับเพราะเราก็เน้นขายอาหารขายบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
เราจะเน้นการเสพเสพสินมากกว่า เสพสิน แล้วจะเป็นส่วนห้องครัว
ดูสิ น่ารักมากเลยน่าขโมยมากเลย
น่ารักน่าขโมยมากอาจารย์ถือว่า
ไหนมากลัวนะกองมาดูดิตามมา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 มาดูเบื้องหลังของกุ๊กสิ มาดูซิว่าเขาใส่ผงชูรสเยอะไหมมาดูซิ
เอา
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ผงชูรสเหรอ
ห้ามถ่ายแม่ครัวเด้อ
ถ่ายถ่ายรถแล้ว
เอาเปิดเปิดเปิดตัวดูดหรือยังอ่ะเปิดตัวดูดออกไปไหม
ลิขสิทธิ์เด้อ
เออเปิดแล้วเปิดแล้วไม่เป็นไร มาซูมหน่อยลูกชิ้นนะครับ
ต้นอย่าต้นต้นอย่าถ่ายแม่ครัวเด้อ
น้อง น้องสาวทำให้ บอกว่าพี่ตู่ดื่มอะไรไหมดื่มน้ำเปล่าครับก็เลย ทอดลูกชิ้นให้กินให้ นะครับอยู่ในโซนของครัวสะอาดสะอ้านนะครับถูกหลักอนามัย
เอามา
ทีละ หน้าฝนจะไปเงื่อยหนาเด้อ ฝนไหลใส่ตาเด้อ ตามมาครับตามมา ห้องนี้ล็อกก่อน ห้องนี้มันล็อกก่อนนะครับจะเป็นมุมชงกาแฟ
เปิด
อันนี้จะเป็นมุมเคาน์เตอร์มุมรับแขกเอามาทางนี้ลูกมามา มุมรับแขกเลยล่ะเข้ามามุมแคชเชียร์มุมอะไรต่างๆเขาตรงนี้
เอามุมมุมเตรียมอาหารเช้า
อืมจะมาอาหารเช้าด้วยใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ตู่พาไปเที่ยวห้องกาแฟ แต่โซนห้องพระนี่ปิดทำการละห้าโมงเย็นนี่ก็ปิดละ สาดสาดไปที่ห้องพระของพ่อนี่อ่ะ
อืม
นี่ อันนี้ถ้าใครอยากจะมานั่งจิบกาแฟดูพระนะต้องมา
ครับ
เก้าโมงปิดห้าโมงเย็นอ่า
ถึง อ๋อใช่ไหม
อ่าคราวนี้มาดูห้องกาแฟเอาพาพาอาจารย์ตู่เข้าไปห้องกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อนดูมุมนี้ก่อน
เอาดูด้านหน้าก็ได้เอาด้านหน้า
ดูมุมนี้ก่อน นี่เห็นไหมครับ สวยงามเลย
ไล่ไล่ไปห้องหลังเลยเข้าไปอีกเข้าไปอีกเออ
สวยงามตามมาเลย นะ ของตกแต่งมันคือจะเป็นร้านหมดแล้วครับ คุณยุทธเขามีหัวสิงทางนี้ด้านนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของร้านลิงยิ้มเก่าแล้วก็ตอบแทนแบบ โอเคอยู่แล้ว
ดูขนาดเมนูหน้าร้านเนี่ยเก็บอันเก่าๆมาทำไม่ให้มีคุณค่า
อืม
เห็นไหมเก็บของเก่าที่เหลือใช้มาทำ
อืม
ไปเดี๋ยวมาอาจารย์ตู่เข้าห้องกาแฟ
โอ้เปิดล็อก
อ่ะเชิญเลยครับ
ดูดูดู
อาจารย์ตู่เชิญเลย
อ๋อเปิด
ไม่ถ่ายข้างในยัง
เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดจริงๆนี่เลยเหรอเออ
อ๋อ อ่าปิดแล้วก็ใส่ใส่กุญแจนี่
โอ้แบบโบราณ
อ่าโบราณเลยครับอันนี้อ่า
อืม
อ้าวเชิญเชิญ
อันนี้มุมชงกาแฟนะ
อันนั้นครัวกาแฟแล้วห้องห้องเตรียมกาแฟห้องดริปกาแฟ
อันนี้ครัวกาแฟ ครับอันนี้ห้องดริปกาแฟนะครับนี่ อุปกรณ์การทำกาแฟต่างๆวันนี้พามาเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของ
เนี่ย
ร้านรักเก่าบ้านเกิดนะครับ
ส่วน ส่วนห้องกาแฟจะเป็นมุมที่เอกเนกนั่งเอนนอนได้แล้วแต่พวกลูกค้าจะทำอะไรแล้วแต่ อ่า
สวยครับคุณหลอกก็สวย
อ่าสไตล์ loft แล้วก็พื้นก็เป็นแนว temporary
อ
อ่าคือการผสมด้วยฝุ่นสีทำพวกนี้
ืม
ซึ่งซึ่งสีของปูนล้อมมันจะไม่มีแบบนี้
อืมอืม
นี่ใช้วิธีผสมผสานด้วยฝุ่น นะ เลยเรียกว่า
อ๋อ
temporary นะครับตัวนี้เป็นรูปรูปแบบประยุกต์อ่า
มันเป็นอะไรที่ harmony มากเลยคือ
ถูกต้องถูกต้องอ่า
ปกติผมโคตร anti พวกพูดภาษาอังกฤษนะผม cancel เลยหมดเลยนะ
อ่า อ่า อ่าพวก harmony หรือไม่ก็อะไรนะ pull off ภาษากีตาร์เรียกไงอาจารย์ตัวเรียก pull off นะอ่า อันนี้เป็นภาพวาดของอ่าท่านอาจารย์ถวันวาดให้
โอ้จัน
นี่ไงฮะลายเซ็นยังอยู่เลย
ไหน
นั่นไงฮะถวันนะ
คือได้มาวะ
อ้าวผมเป็นใครอาจารย์ตู่
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ นี่อาจารย์ถวันดัชนีนะครับ
อ่า
มีหน้าเล่า โอ้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเป็นถ้าเป็นผมผมถอดขายแต่นานแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะสัญญาลูกผู้ชายกันไว้ครับ
คุณไงผมโจรไงผม
อ่าคุณนั่งเลยโอ้โหเจ้าอันนี้เจ้าชาย
ครับ
อ่าเจ้านายแห่งเมืองแสนฝาง
ในในทางเมืองน้องแก
อ่าน้องแจน้องแจหลักสิบหกอ่า
โอ้สวยมากเลยครับ
นี่ท่าทางขนาด เอาเอาเข้าไปใกล้ๆไปถ่ายใกล้ๆหน่อย
โอ้คัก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  คักคักคักสวย
อ่า
นะครับเพื่อนๆนี่คือมุมกาแฟนะครับเพื่อนๆแขกผู้เกียรติทุกท่านพี่น้องของเพื่อนก็มาอุดหนุนกันนะครับ คุณยุทธเขาไปอยู่ไกลมากก็กลับมาบ้านมารับของบ้านเกิดแปรตามตัวได้หลักมันหักบ้านมัน
นะครับ
หักแฟนของนะว่า
อ่า อ่า
บ้านเอง
อันนี้ทำให้เป็นของขวัญ
ครับ
ภรรยาสุดที่รักนะครับ
อยากมาทำอะไรที่บ้านเกิดตัวเองมามอแม่แม่ตามภาษาบ้านปลายชีวิต
ครับ มาเมาะแม่แม่เออได้ก็มาได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆด้วย
ไม่ได้หวังรวยหรอกพออยู่พอกิน
กับอาจารย์ตูนี่คบกันมาอย่างน้อยเท่ากับชีวิตเลยนะ อย่างน้อยมีสี่สิบปีขึ้นนะฮะ เออเท่ากับชีวิตเลย
ตอนนั้น ตอนผมเคี้ยวอย่างนี้
ตอนนั้นเคียวโกเลย <laughs> เมียคนที่อะไรไม่รู้ผมเป็นคนหาให้มันด้วย <laughs> โอนผ้ากันไปนำพูดกูตั้งไปครับไปส่งมันแบบนี้เออเอาพาไปดูหน้าร้านเดี๋ยวจะปิดไฟตรงนี้เออ
รักต่อบ้านเกิดนะครับ ยังไงก็ฝาก พี่น้องของเพื่อน ชาวอุดรด้วยนะครับ หรือท่านที่ ผ่านไปผ่านมา มาแวะอุดหนุนกัน
เนี่ยแล้วก็เชิดขึ้นข้างบนเลย
ราคาก็ปกติมากเลย
อ่าเชิดขึ้นข้างบนเลยให้เขารู้ว่าเรามีอะไรบ้างในหนึ่งธุรกิจเราเนี่ย
ราคาก็ปกติมาก็ปกติไม่แพงด้วยขนมปังสิบ
ถูกกว่าในเมืองฮะ
ขนมปังสิบห้าบาท
อ่า ถูกกว่าในตัวเมือง
ข้าวแกงแบบผมมีเท่าไหร่เนี่ย
อย่างนี้ก็ไม่ข้ามยี่สิบห้าบาท
อืมเห็นไหม
ถูกมาก
ถูกมากครับ
ใครไม่มาเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
ครับ
อ่า
ก็ ก็อุดหนุนกันครับเพื่อจะได้เพื่อนเพื่อนก็จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
ครับ
จะได้เจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยกันนานๆเรามีรับจัดเลี้ยงได้ ท่านโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าเก้า
นี่เบอร์นี้ก็ได้เออ
ศูนย์เก้าเก้าสามเก้าสี่ห้าหกเก้าหนึ่งเนี่ยศูนย์เก้าเก้าสามเก้าสี่เก้าหก ศูนย์เก้าเก้าสามเก้าสี่ห้าหกเก้าหนึ่งครับ
ครับ
จัดเลี้ยงได้ชอบดนตรีมีดนตรีให้ฟังนะครับอ่ะเพื่อนมา
ดนตรีดนตรีจะเริ่มห้าโมงครึ่งโดยประมาณ จนถึงสองทุ่ม
เราก็ไม่มีไข่จริง
ใช่ใช่ใช่แต่ก็เป็นทิปให้ลูกค้าไปแต่ถ้าเป็นงานจัดเลี้ยงก็จะมีดนตรีให้ชมเลยจะเป็นช่วงกลางวันก็ได้ช่วงเย็นก็ได้ช่วงกลางคืนก็มีเลทได้จนถึงสามสี่ทุ่มก็ได้ค่อยว่ากัน
ต่อกันได้อยู่แล้ว
เป็นเฉพาะกิจอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นงานเฉพาะกิจแต่ถ้าเกิดโดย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 วิธีปฏิบัติของร้านตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม มีบริการอาหารเช้ากลางวันเย็น อ่าถ้าเน้นเสพศิลป์มาตรงนี้ไม่ผิดหวังครับ
อ่ะขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณอาจารย์ตู่ขอบคุณอาจารย์ตู่มาก
ขอบคุณเพื่อนยุทธครับขอบคุณครับ
ครับ